One, two, three, come on!
Come on, come on.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่ผมจอห์นนี่อดัมสามจึกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้น้องหลินเราจะพามาเอามิ่มนะครับ ภาษากลางเขาเรียกผึ้งนะครับ แต่ภาษาบ้านเราเขาเรียกมิ่มนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ วันนี้ครับ ดูนะครับน้องหลินขึ้นไปก่อนแล้วครับ
วันอังคารเนี่ย
น้องหลินขึ้นไปก่อนแล้วครับ น้องหลินขึ้นไปแล้วมันก็ตายน้องหลิน แม่งน้องหลินขึ้นไปได้ยังบอดสันนะโยกลงมาก่อนดิ เอา นี่นะครับรังมิ่มของเราจะอยู่ตรงนั้นนะครับ น้องหลินกำลังจะเอามาให้เราดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้แล้วครับนี่ครับ ต้นไม้ความสูงของต้นไม้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เสียอ้วนอยู่ข้างล่างนะครับ เสียอ้วนครับ ที่แรกให้เสียอ้วนเป็นตากล้องนะครับ แต่เสียอ้วนไม่ไหวนะครับอ่ะน้องลินน้องลินโอ
โอ้มาตัดมาตัด
เอาตัดเลยน้องลินตัดเลย
โอ้ไปประกาศใจเขาบ่ฮอดร้อย
ฮอดระดับเสียลินเกินร้อยแล้ว ตอนนี้น้องลินกำลัง พาเรามาเอา มิ่มนะครับ น้องลินเห็นรังมิ่มไหมไหนรังมิ่มอยู่ไหนน้องลิน ก็ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอยู่บนต้นไม้ครับ
โอ้ยยังมันแตกอยู่
มันไม่แตกจะแตกได้ไงมัน
ข่อยยาน
ยังไม่ทำอะไรเลยมันจะแตกได้ไงน้องหลิน
ข่อยยาน
ไหนไหนไหนอะไรคือยาน
โอ้
เอาดีๆน้องหลินน้องหลิน
โอ้ยจอนมาตัด
ตัดเลยตัดเลย
ข่อยยาน
ใส่
โอ้มาตัด โอ้โย
จัดเลยเสียไอ้
ข่อยยาน
ไอ้ไปตัดเป็นเตี่ยใส่ตัดมึงได้มันมานี่ เอาไว้ รอแป๊บนึงครับให้เสียอ้วนมาเป็นตากล้องป้าตัดมองบอกไงเลยเตี่ย
เออ มึงตัดสิ
ไปตัดเลยดินตัดเลย
จอมาตัดแล้วเขาเป็นตากล้องให้
บอลลินตัด
โอ้เจ้าตัด
ตัดไป
โอ้มาตัดโบ
เอาเลย มันหอดคันนี้แล้วอย่าไปย่าน้ซิงิกซิงิกเอาวันทูข้อ
โอ ข่อยยาน
บอยยานเอาเลย
ข่อยยาน จะมาตัดไหม
สงสัยต้องได้เปลี่ยนคนตัดแล้วนะครับ โอ้ เอามันกูบันทึกอยู่เออบันทึกอยู่ ใครจะเป็นตากล้อง
กู
เอาเสียอ้วนขึ้นมาครับ
ให้เสียอ้วน
อ่ะเสียอ้วนขึ้นมาแล้วครับ ตากล้องจำเป็นของเรานะครับ
ผู้สนับสนุนของเราคือเสียอ้วน
เอายังครับ
สายเบื่อใส่วะคิมให้คิม
ดูวิ
ให้เสียคิมไหม
เสียคิมถือมีดนะครับ เสียลิ้นครับ
โอ้เสียใส่นะครับ โอ้
โอ้ตกไอ้สัตว์ตกตกตกกูตกแน่กูตกแน่
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์บัตตุฟัก ใส่ห้างมิมเลยนี่
เอาเทือง
มีดให้เสียอ้วนก่อน
นี่เห็นสิว่า
อ่อนต้องมาครับน้อง
เห็นไหม
ดูอดัมสามกิ๊กของเราในวันนี้ชีวิตประจำวัน
ใช่เป็นมั้นี่
เป็น ก็มาถือมาทายมาก่อนมากูเป็นมือสั่นยังไงกับผู้ดู บอกได้ไหมจอน
ตอนนี้เรากำลังหลีไม้อยู่นะครับ
หลีไม้
อะไรคือหลีไม้
ฟันไม้ก็ไม่ว่า
ไม่เห็นกูเลยโอเคนะครับ
เห็น ถูกไง เหมือนคนที่ไม่เห็น
แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ไปเอามิ่มที่ไหนครับนาเราเองครับวันนี้ครับเราไม่ไปเอาที่ไหนนาเราเองครับ
มาขโมยของใครขโมย
ไม่ได้ไปขโมยมิ่มใครมานะครับวันนี้ครับ โอ้ไอสัตว์
มิ่มเลี้ยง
มิ่มไม่ได้เลี้ยงครับถ้าเลี้ยงมันคงไม่กัดเรานะครับมันคงไม่ต่อยเรานะครับ
มันไม่ใส่นวมคนที่มันจะต่อยได้
ใช่ไหม
กูกลัวมากเลยนะครับ
เอาไงวะ
มึงโยนลงมาทำไมตัดมึงค่อยว่านะ
เอาต้นมา
น้องลิ้นมึงไม่ได้นะน้องลิ้น
แป๊บนึงนะครับลิ้นลิ้น
ตกกูไม่รู้
ลิ้นลิ้นลิ้นพี่นิด ดูครับนี่นะครับรังผึ้งของเราที่เราจะเอาครับเห็นไหมครับเห็นไหม โอ้เอาโคตรยากเลยนะครับ วันนี้ต้องลองเสียงกันดูครับไม่ผมก็น้องครับที่จะโดนมันต่อยเอาเถอะ
เอามึงหาโมเรียนมาตอดมันต่อยได้เหรอ
โอเคบ้างเลย
มึงหาจะหากัน
เอายัง
เอาเลย
ไป
ตัดตรงงามันเลย
กูขึ้นมาตกเดี๋ยว
ตัดตรงงาเช่าเนื้อเลยครับ ตัดได้งาพ่อไอพี ถ้า พีมา ลงเลยเพื่อนลงเลยลงเลย
โอ้มันแตกแล้วนะครับโอ้มันบือแล้วครับ
มันบือแล้ว มันบือ มันบือ
ทำไมน้องลิ้นไปไวมาก น้องลิ้นไปไวมากเลยครับน้องลิ้นครับมันบือมากเดี๋ยวน้องลิ้นไปนะครับ โอ้รังใหญ่มากครับรังใหญ่มากมันต้องใช้บุหรี่ด้วยครับแต่เผอิญพวกเรามันผมและก็น้องลิ้นน้องเสียอ้วนไม่พากันดูดบุหรี่ครับถ้าดูดบุหรี่มันไม่ดีต่อสุขภาพอย่าไปทำนะครับพี่นะครับน้องครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีเอาลงมาให้ดูนะครับด้วยมีดเราไม่มีไฟแช็กไม่มีบุหรี่ครับเราจะฟันโป๊กโป๊กโป๊กออกมาเลยครับแล้วค่อยไปดูกันครับ
ก็โอเคครับเราได้มาแล้วนะครับรังมิ่มนะครับนี่ครับ แล้วนี่น้ำหวานดูน้ำหวานนะครับโอ้โหเห็นน้ำหวานปะเห็นนายปะโอเคนี่นะครับน้ำหวานมานะครับ โคตรเต็มรังเลยครับน้ำหวานครับ เต็มเขาเรียกดังใช่ไหมใช่ไหมน้องลินเขาเรียกว่าอะไร หัวน้ำหวานเขาเรียกหัวน้ำหวานเต็มแล้วนะครับหัวน้ำหวานนะครับ แล้วนี่ก็คือรังเปล่าแล้วนะครับเห็นไหม เห็นไหมรังเปล่านะครับเนี่ย โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเบิ้งกูแม่โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อผมจอห์นนี่อดัมสามจึกจะเอาคลิปลงใหม่นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ